โอเคครับทุกคนก็กราบสวัสดีกันด้วยนะครับ อยู่ผมปังปอนของช่อง LUFFY Channel กันอีกเช่นเคยนะครับผมนี่ก็เป็นเวลา 9 โมงนะครับ เกือบ 10 โมง แต่ว่าพี่ก็แบบกดเข้ามาดูกิจกรรมเนาะแต่ไม่นึกว่ามันจะอัปเดตมาก่อน 10 โมงนะครับทุกคนเดี๋ยวไปดูกันเลยครับว่ามีกิจกรรมอะไรนะฮะในวันนี้ฮะ เนี่ยครับผมลิขิตวิหคขาวนั่นเองนะครับ ตอนนี้มันก็ยังหมุนๆอยู่นะพี่ไม่รู้ว่ามันอัพมาตอนไหนนะฮะแต่ว่ามันอัพมานานแล้วนะครับ แต่ว่าพี่ไม่รู้ฮะตอนแรกนึกว่าจะมาตอน 10 โมงนั่นเองนะครับผมก็มันจะมีในส่วนของหน้าตากิจกรรมมันหมุนอย่างเงี้ยนานละแต่พี่เพิ่งสังเกตได้เนาะโอเค พี่จะกดเข้าไปเลยนะครับ ทุกคนว่ามันจะเล่นยังไง แล้วก็เสียทั้งหมดกี่เพชรนะครับผม เนี่ยฮะตอนนี้เราก็อยู่ที่หน้าตากิจกรรมกันแล้วนะครับผมก็เป็นกิจกรรมลดราคานะครับ ตอนแรกมันจะให้เราเนี่ยสุ่มก่อนนะครับ ว่าเราจะได้ส่วนลดเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ซื้อไอเทมในด้านขวามือ 1 ชิ้น แล้วก็มันจะให้เราสุ่มส่วนลดอีก 1 รอบนะครับ สลับกันไปเรื่อยๆนะครับผมจนกว่าจะส่วนลดจะหมดแล้วมันค่อยจะ reset ให้เราใหม่นั่นเองนะครับผมสำหรับใครที่อยากได้ชุดปีกนกของผู้หญิงนะครับผมมันก็ถ้าเราซื้อครบ 399 ทุกครั้งที่เราซื้อครบ 399 เนี่ยมันจะให้เราสุ่มด้านขวาครับผมและให้เราสุ่มกล่องด้านขวานะครับ1ใน 4 กล่องเนี่ย1 ครั้งนั่นเองนะครับผมก็ประมาณนั้นเนาะโอเคเดี๋ยวพี่ดูก่อนนะครับว่ามันมีอะไรให้พี่ซื้อนะครับผมแล้วก็ ชุดปีกนกผู้หญิงเนี่ยคือพี่มีกางเกงแล้วอ่ะพี่ก็ไม่ค่อยอยากจะได้เท่าไหร่นะครับทุกคนโอเคเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของไอเทมทั้งหมดนะครับว่าพี่ยังไม่มีอะไรบ้างนั่นเองนะครับผม เนี่ยฮะก็หน้าตาของไอเทมทั้งหมดนะครับกดเข้ามาก็จะประมาณนี้เลยส่วนมากแล้วพี่ก็มีแล้วนะครับพี่ก็อาจจะเล่นไม่เยอะนะครับสำหรับกิจกรรมนี้นั่นเองยังไงก็ต้องขออภัยทุกคนด้วยนะครับผม ก็โอเคเดี๋ยวมาสุ่ม ส่วนลดกันเลยฮะว่าเราจะได้เท่าไหร่นะครับครั้งแรกนะฮะลิขิตดวงชะตาฮะกดไปเลยฮะ ได้เท่าไหร่ 30% อุ้ยทำไมน้อยจังวะ <laughs> ทำไมมันน้อยจังอะทุกคน 30% น้อยเกินไปเปล่า เราจะซื้ออะไรเดี๋ยว 30% เนี่ย บัตรเปลี่ยนชื่อได้ไหม เราสามารถแบบส่งให้คนอื่นได้ด้วยใช่ไหมอันที่แบบGM บอกอะไรเงี้ย เราสามารถซื้อในส่วนบัตรเปลี่ยนชื่อไม่ก็ตั๋ว EVO ได้นะครับผม มัน refresh item ได้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราลอง refresh ให้ทุกคนดูเลยแล้วกันนะครับผม โอเค ไปฮะ refresh ปึ๊บ refresh แล้วก็จะประมาณนี้นะคน มันก็จะเปลี่ยนไอเทมให้เรานะครับ มันสามารถกดฟรีได้ถึง 3 ครั้งเลยนะครับ ในการ refresh นั่นเองนะครับผม แต่ว่าพี่ก็มีหมดแล้วนะครับ พี่ก็ไม่รู้จะซื้ออะไรดีอะทุกคน เอาเป็นว่าเดี๋ยวพี่ลองซื้อในส่วนของตัวปืนดูแล้วกันนะครับ 420 เพชรนั่นเองนะครับผมเนี่ยมันสามารถส่งให้เพื่อนได้นั่นเองนะครับ ไม่เป็นไรฮะซื้อให้ตัวเองไปฮะ เปย์ตัวเองไปทุกคน แล้วก็ พอเราซื้อครบ 399 เพชรนะครับผมมันก็จะสามารถเปิดกล่องได้หนึ่งครั้งเห็นไหมมันขึ้นละเปิดกล่องอ่ะเดี๋ยวพี่เปิดให้ดูเลย ตกลงไปฮะ ได้กล่องปืนอักนะครับ 3 อันนั่นเองนะฮะ โอเคแล้วคราวนี้เราก็จะมาสุ่มลิขิตดวงชะตาใหม่อีกรอบนึงก็คือสุ่มดวงในการรับส่วนลดใหม่นั่นเองนะฮะแต่มันจะไม่ได้ซ้ำนะครับ โอ้ 20% มันจะซวยเกินไปหรือเปล่าวะบางที ซวยเกินไปหรือเปล่า refresh เลยครับทุกคน นะฮะเนี่ยฮะมันก็ประมาณนี้เลยทุกคน เนี่ยเราก็ไม่รู้จะซื้ออะไรดีเราก็มีหมดแล้วอ่ะ <laughs> ใช่ไหมเรามีหมดแล้วอ่ะส่วนมากอ่ะ ไม่รู้จะซื้ออะไรเหมือนกันทุกคนนะโอเคเดี๋ยวเราซื้อตั๋วปืนเหมือนเดิมแล้วกันทุกคนนะไปฮะ โอเค เปิดกล่องฮะปึ๊บ ในส่วนของกล่อง AWM นั่นเองนะครับผม ก็ลิขิตดวงชะตาใหม่อีกรอบนึงปึ๊บ40% ก็ค่อยดูดีขึ้นมาหน่อยอะไรเงี้ย <laughs> refresh นะครับผมได้ฟรีอีกหนึ่งครั้งนั่นเองนะฮะ มันไม่มีอะไรน่าเอาเลยทุกคน ไม่รู้จะซื้ออะไรดีอะทุกคน จริงนะ ผมไม่รู้จะซื้ออะไรจริงๆอ่ะอันเนี้ย <laughs> อันนี้ไม่รู้จะซื้ออะไรจริงๆเลยทุกคนโอเค งั้นเดี๋ยวเราก็ซื้อตั๋วปืนแล้วกันนะ ตั๋วปืนเหมือนเดิม ซื้อตัวเองไปฮะ โอเคแล้วก็เปิดกล่องได้เองนะครับผมไปฮะ ปึ๊บ บัตรสร้างห้อง เอามาทำใหม่วะ อยากรู้จัง โอเค แล้วก็ลิขิตดวงชะตาใหม่อีกรอบครับปึ๊บปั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 บ 70% สวย very good โอเค รอบนี้เราจะเอาอะไรดีอะทุกคน ไม่รู้จะเอาอะไรดีเลยทุกคนนะ refresh item หน่อยแล้วกันนะปึ๊บ ตัวปืนอีกละ โอเคเอาตัวปืนแล้วกันนะทุกคนนะปึ๊บ อย่างเงี้ยตัวปืน10ใบอย่างเงี้ยมันยังไม่ครบ399เพชรนะครับเดี๋ยวเราซื้อบัตรเปลี่ยนชื่อไปเลยนะครับผม เพื่อให้มันครบเนาะอะไรอย่างเงี้ย เอ้ามันต้องลิขิตดวงชะตาใหม่อ่ะโอ้ลืมไปมันซื้อได้แค่ครั้งเดียวนี่หว่า โอเคไปฮะ สุ่มส่วนลดใหม่80ได้ปะโอ้ยอย่างน้อยก็60อ่ะอย่างน้อยก็60อยู่โอเค เอาเป็นแบบบัตรเปลี่ยนชื่อละกัน เฮ้ย เดี๋ยว บัตรเปลี่ยนชื่อเรามีเยอะละ เดี๋ยวเราลองสุ่มอันอื่นบ้าง refresh 9 ตอนนี้เราก็ ซื้อบัตรเปลี่ยนชื่อได้เหมือนเดิมนะ แต่ว่าบัตรเปลี่ยนชื่อนี่เท่าที่พี่สังเกตดูมันมี ทุกครั้งเลยนะ มันขึ้นตลอดเลยนะ พี่ว่าน่าจะมีทุกช่องนะครับ บัตรเปลี่ยนชื่อนะครับ ตั๋วปืนอะไรอย่างเงี้ยเนาะ โอเค พี่ซื้อตั๋วปืนแล้วกันทุกคน เพราะบัตรเปลี่ยนชื่อพี่ก็มีแล้วนะครับ นี่ซื้อตั๋วปืนไปฮะ นี่เปิดกล่องอันสุดท้ายต้องเป็น แน่นอนอ่ะ มันต้องเป็นชุดแน่นอนอ่ะ เปิดไปฮะ เอ้าทำไมไม่ขึ้นชุดวะ มาอะไรอ่ะ เอ้าทำไมเป็นกล่องศพ เอ้า มันไม่ใช่ว่ามันเป็นชุดเหรอ มันต้องกด5ครั้งเลยเหรอ โอ้โห นึกว่าอันสุดท้ายจะเป็นชุดนะทุกคน ขอโทษครับทุกคน พี่ไม่แน่ใจเหมือนกันอ่ะ โอ้ย นึกว่าจะเป็นชุด ต้องซื้ออีกใช่ไหมเนี่ย ของก็มีอยู่แล้ว 90% โอ้โห สวย very good 90% ก็มา จริงๆซื้อบัตรเปลี่ยนชื่อในราคา 45 เพชรทุกคน เวอร์เกิน สำหรับใครที่ไม่มีของมันก็จะคุ้มๆหน่อย สำหรับใครที่ไม่มีของมันก็จะไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะครับผม โอเค เดี๋ยวพี่กดหาก่อนนะครับผมว่ามันมีอะไรให้พี่ซื้อบ้างนะครับ ส่วนมากแล้วพี่ก็ไม่ค่อยมีอะไรให้พี่ซื้อเท่าไหร่อะทุกคน มันมีหมดแล้วว่ะ เนี่ยไม่มีอะไรให้พี่ซื้อสักอย่างเลย เกินไปเปล่า เนี่ยฮะ refresh ไปยาวๆทุกคน เนี่ยเสียเพชรไปยาวๆเลย มันไม่มีอะไรให้พี่ซื้ออ่ะ โคตรสวยเลย เอาอะไรดีทุกคน เอาบัตรเปลี่ยนชื่อแล้วกันนะ อ่ะ 45 เพชร เฮ้ย หรือว่าเอาตั๋วปืนดีกว่าอะ บัตรเปลี่ยนชื่อเรามีแล้วจะเอามาเยอะแยะ ตั๋วปืนดีกว่า เนี่ย เราก็ได้สุ่ม ใหม่เพราะว่ามันยังไม่ครบนะ 50% โอ้ ยังต้องซื้ออีกอ่ะเดีย มันไม่มีให้ซื้อเหรอ เนี่ย จะซื้ออะไรอ่ะ มันไม่มีอะไรให้ซื้อจริงๆทุกคน แบบว่า โอ้โห เกินไปเปล่า GM <laughs> เกินไปเปล่า เอาอะไรก็คงต้องตั๋วปืนป่ะ refresh ดูก่อนนะ มันไม่มีของอื่นจริงๆนะทุกคนเนี่ยพี่ refresh ดูแล้วเนี่ย เห็นปะ คือพี่มีหมดแล้วอ่ะ พี่ไม่รู้จะซื้ออะไรจริงอ่ะ นอกจากตั๋วนะ ป่ะ ไม่มีอะไรให้ซื้อจริงทุกคน ก็คงต้องซื้อบัตรเปลี่ยนชื่ออีกมั้งเนี่ย อ่ะ บัตรเปลี่ยนชื่ออีกละกัน เอ้ย เดี๋ยว ส่งบัตรเปลี่ยนชื่อให้คนอื่นได้นี่หว่า เดี๋ยวพี่ส่งให้ เอ้า มันต้องใช้ UID เดี๋ยวพี่คัดลอก UID แฟนพี่สักครู่นะครับผม ปึ๊บ วางอย่างงี้เนาะ กดตกลงไหมฮะ ตกลงฮะ ยืนยันอีกทีหนึ่งโอเค เรียบร้อย ส่งไปที่เรียบร้อยฮะ ยังเปิดไม่ได้อะครับ กล่องเกินไปเปล่า เฮ้ย มันเปิดกล่องไม่ได้อะ <laughs> อะไรกันครับเนี่ย GM แกล้งกันหรือเปล่า ยังไม่ถึง399อีกเหรอ โอ้ย ต้องซื้ออีกเหรอเนี่ย โอ้โห เกินไป เกินไปเปล่า เอาอะไรดีอะทีเนี้ย นึกไม่ออกเลยทุกคน โอเคฮะ เดี๋ยวเราก็ซื้อในส่วนของกล่อง AN แล้วกันนะ อ่ะ AN หมดพอดีปึ๊บ เปิดกล่องได้ละ เป็นชุดแน่นอนอ่ะ รอบนี้ไงก็ชุดนั่นไง ได้มาเป็นชุดเรียบร้อยแล้วนะครับผม โอเคฮะ แล้วหลังจากนั้นพอเราสุ่มส่วนลดครบแล้ว มันก็จะรีเซ็ตให้ส่วนลดมาใหม่นั่นเองนะครับ เนี่ยทุกคน มันก็จะกลับมาเหมือนเดิม มีเยอะๆเหมือนเดิมเงี้ย ให้เราสุ่มใหม่เนี่ย ก็กดลิขิตดวงชะตาเหมือนเดิมฮะ เห็นไหม ได้ 30% อีกแล้ว โอ้โห โคตรสวย แล้วก็ สำหรับใครที่อยากได้ชุดนะครับ คือเสื้อจริงๆเลยเนี่ย เป็นเสื้อปีกนกเนี่ยครับ ก็มันจะมีการให้แข่งเพชรนั่นเองนะครับผมนี่ฮะ นี่ฮะ ต่อวันนะฮะ 28 ชุดนั่นเองนะครับผม ก็สำหรับใครที่อยากได้ก็มาประมูลกันได้นะครับ เหมือนท่าปักธงเลยทุกคน แต่ว่าพี่ก็ไม่เอานะทุกคนเนาะ ก็ถือว่าพี่ได้มารีวิวทุกคนดูแล้วนะครับ ก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของชุดกันเลยครับผมว่ามันจะสวยแค่ไหนนะครับผม โอเคไปฮะ โอเคครับทุกคน ตอนนี้เราก็ออกเกมเข้าใหม่เป็นที่เรียบร้อยนะครับ มันต้องออกเกมเข้าใหม่ก่อนนะ โอเค มันจะเข้ามาในสู่กล่องจดหมายนั่นเองนะฮะ นี่ฮะ ทั้งหมดที่เราซื้อนะครับผมก็รับมาทั้งหมดเลย นี่ ฮะ ตัวปืน 60 ใบฮะ โอเค บัตรสร้างห้องด้วย นี่ แล้วก็ชุดใหม่นั่นเองนะครับ ซึ่งพี่มีกางเกงอยู่แล้วนะครับผม ก็พี่จะมีในส่วนของเซตมันแค่นั้นเองนะครับผม โอเค เนี่ยฮะ ก็จะเป็นหน้าตาของเซตใหม่นั่นเองนะครับ ซึ่งพี่มีกางเกงอยู่แล้ว อย่างที่พี่บอกนะครับ พี่ต้องการแค่เสื้อหมวกรองเท้าแค่นั้นเองนะครับ รองเท้าก็ถือว่าสวยนะครับ โอเคใช้ได้เลยฮะ แต่ว่าในส่วนของตัวผู้ชายเองก็ พี่ไม่ค่อยชอบรองเท้าอะไร ส่วนมากก็จะใช้ในส่วนของกางเกงเนาะ ส่วนมากเนาะ โอเค ก็จะประมาณนี้นะครับผม ก็จบไปแล้วสำหรับกิจกรรมนี้นะครับผม กิจกรรมนี้จริงๆพี่ก็จะไม่สรุปเพชรละกัน เพราะว่าก็แล้วแต่นะครับว่าทุกคนจะ หมดไปเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ย พี่ก็หมดไปประมาณเท่าไหร่อะ ประมาณ 2,000 2,100 กว่าเพชรอะทุกคนประมาณนั้นนะครับ แล้วแต่คนจะซื้อนะครับ แล้วก็แล้วแต่ดวงด้วยนะครับ สำหรับกล่องด้านขวาที่สุ่มเนี่ย มันให้สุ่มประมาณ 5 ครั้งครับ ประมาณ 5 ครั้ง ถ้าเกลือสุดก็ประมาณเนี่ย เสียประมาณ 2,000 กว่าเพชรแบบพี่นี่แหละทุกคน แต่ถ้าแบบมันไม่น่าจะเกินเนี้ย เพราะว่ามันให้ซื้อครั้งละ 399 ใช่ไหม ก็แล้วแต่ไอเทมที่ทุกคนซื้อด้วยนะครับผม มันก็ จะนับรวมด้วยนะครับ แบบว่ารอบที่แล้วน้องซื้อไป 420 อะไรเงี้ย ผลต่างอีก 20 21 เพชรอ่ะ มันก็จะเอาไปรวมกับรอบหน้าด้วยนะครับ ก็จะประมาณนี้เนาะ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe พี่ด้วยนะครับผม เป็นกำลังใจให้พี่ทำคลิปต่อไปเรื่อยๆนะครับ วันนี้ก็ต้องจากลากันไปแล้วนะครับทุกคน บ๊ายบาย